เราต้องส่งเพลงอำลาให้ไอ้แมรี่ ทำให้จมมาหิวเออธงลุงธง
อ้าว
ลุง
ถง ไปดับเรือ
ทำไม
ไปดับเรือ
นะ
ผมว่ายน้ำแข่งกันเลย
เฮ้ยติดไฟติดไฟติดไฟ
เอาเรือเล็กลง
เรือก็ติดไฟ
เรือเล็กลง เอาเรือเล็กลงไง
เออ
ไปแล้วโอ้โห
ลงมาแล้ว
อ้าวอุ้ย ไป เรือเล็กแล้วลุง ลุงยิงเรือใหญ่เลย
โอ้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 
ยิงสมอเรือใหญ่ ตรงยังลุง
มันก็นานอยู่กันนะ
นานนานนานมันไม่เรือมันไม่ดูอะ
เออนานจริง
อ๋อไฟไม่ไหม้อันนี้ลุงไฟดับแล้วเหรอ
ยัง
ไม่อยู่ เฮ้ยได้เฮ้ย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 เอ้า
เฮ้ย
จบดีฮะ
โดนใช่ไหม
ฉลาม
ไปละหนึ่ง
อันนี้ผมกำลังออกเฮ้ยลุงเราขับเรือนี้ล่าสมบัตินะ
อืม
อ้าวลุงมาเกิดไหนอ่ะเกิดบนเรือดิ
กับเรือผี
ผมเล่นเพลงอำลาอยู่ อ้าว มีคนอยู่ด้านในหมด
นี่เราจะลงแล้วครับ โอ้มีเรือเล็กด้วย
อุ้ยหักแล้ว อุ้ยตกใจหน้าพี่มัน อ๋อไปเข้าห้องเกิดอะไรขึ้นอ๋อขอมันเป็นธรรมเนียมอยู่แล้ว
ไม่เผาไม่ได้
ไม่นะแมรี่
ไม่นะแมรี
ไม่น่าเป็น่รี
กล่องลุงโคตรสวย ไปเลยลุง ขับก่อ เราต้องส่งเพลงอำลาให้ไอ้แมรี่ ตรงไปเลยลุง ให้เราขับเรือนี้หาสมบัติดูก่อนรอบหน้า
ได้เลย
เหนื่อยนะ
มันจะชนหรือเปล่านะ
ทำให้จมมาหิว เออธงลุงธง
อ้าว
ลุง
ถง ไปดับเรือ
ทำไม
ไปดับเรือ
ที่หายแล้วลุง เฮ้ยไลออน
ลงใช่ไหม
เออไลออน
เจอบนเรือลุง
ไม่ใช่มันต้องมีเรืออยู่ได้
เจอบนเรือ
ไลออนจับเรือด่วนดับไฟด่วน
ไปดับเรือ
กับเรือ
แล้วมันขึ้นอันนั้นไปดับไฟ
กำลังกลับเรือกำลังกลับเรือ
<laughs> จะดับไฟ
กำลังกลับเรือ
เรือจะพังแล้ว
โอ้โห
ลูก
โอ้โหลุง
เงินเป็นแสนเลยนะ
วางสมองก่อนก็ได้นะ
เออทิ้งสมองก่อนนะ
เออเดี๋ยวมันชน
มันจะชนเกาะก่อน
หลังกัดกูทีฉลาม
ทิ้งด่วนเลยผมขึ้นเรือไม่ได้
<laughs>
เรือจะจมแล้ว
อ๋อนี่พญานาคมาแล้ว ไฟดับยังไฟดับยัง
โอ้โหลุง ไม่เป็นเพลิงขนาดนี้ใครจะดับง่ายวะ
เรือรั่ววะไอ้เรื่อยเรือดูไม่รั่วเท่าไหร่
มีคนตาย
รีเลียนรีเลียนรีเลียน ฉากนี้ไฮไลท์
<laughs> อะไรสุด
<laughs> ลืม
ชอบจริง
รอบที่แล้วก็ลืมแล้วรอบนึง
ๆเออ
กูเดี๋ยวรอบนี้แม่งอุตส่าห์ทำอุตส่าห์ไปนั่งทำให้มันธงห้าด้วย
โอเคได้อยู่เรือไม่รั่วเรือไม่รั่ว
แต่เดี๋ยวไม่
แต่บนอ่ะไม่
ไม่
โอ้ยลุงดีทีไฟติดตัว
ไปกี่ตัว ตักน้ำราดตัวเอง โอเคเรียบร้อยหาย
ผมเอาน้ำเข้ามาในเรือให้ผมเอาน้ำเอาเข้าเรือให้
อ่ะ อ่ะ
ไม่ต้องลงไปตักฮะ
อ่ะ
ให้
อุ้ยใครอ้วกวะ
ฮะ
มีคนอ้วก
ผม
โอ้อะไรไง
เออ
กินปลาดิบ
กินปลา
โอ้น้ำเต็มรัวๆ
เฮ้ยผมจะตาย
อ่า
เฮ้ยไฟไหม้
ขอน้ำผมหน่อยขอน้ำ
ไฟ
ไฟไหม้
ผมหน่อย
ติดไฟ
เอ้า
ลุงชุบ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 
เฮ้ยเรือมันไฟไหม้รัวๆเลย
ข้างบนข้างบนข้างบน
อ่ะ ข้างบนข้างบน
ไฟดับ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 
เอาลุงไม่อยู่ดึงคันโยกอ่ะลุง
เอาเอากูดึงอะเอามึงดึงอะ
อ่ะ
โคตรวุ่นวาย
<laughs> ธรรมเนียมแมรี่
โอเค
ธรรมเนียมแมรี่เที่ยวเขาวุ่นวาย
โอเค
เอาซ่อมซ่อมเดี๋ยวผมซ่อมก่อน
ดีดีไม่ว่าดี
โหดึงคันโยกแล้วได้ไม่ทันอ่ะ
มีคนติดไฟDudToodติดไฟ
อืมลุง
อาหารไม่มีอ่ะ
ช่วยผมหน่อย
อ่ะอ่ะ
ผมติดไฟ
อ่ะ
จะตาย
อ่ะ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 ลาดแล้วลาดแล้วเรียบร้อยโอเค
เออ
เนี่ยพอยเป็นพอย200,000 อ๋อไม่จบเลย เอ้า
ยังไม่จบยังไม่จบ
เนี่ยเราไม่มีศัตรูมาทำให้เราล่มเราก็ทำให้ล่มเอง
คุณ
เราก็ว้าวุ่นนั่นเอง
ยัง
พาวุ่น
ยัง ยัง
เฮ้ยมันลามมาด้านล่างเลย
ใช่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 ฮึบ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 
วุ่นเลย
วุ่นเลย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
แค่แล้วเดี๋ยวจุดเดียวเดี๋ยวจุดเดียว
โอ้ ไม่ไหวแล้วลุง
กู้ซากแมรี่
บนข้างบน เรียบร้อย
เออ เสร็จแล้ว
หมดไหม
แม่เดี๋ยวซ่อมเรือ
เฮ้ยแต่ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอยู่นะ
โอ้เรือรั่วเต็มเลย
อืม
ไปท้องเรือ
เราอยากใช้ไม้ให้คุ้มไงใช่ป่ะ
อ่า
ไม่มี
โอเคไม่มีเรียบร้อย
เราอยากใช้ไม้ให้คุ้มใช่ไหมล่ะ
<laughs> แหม อยากใช้ไหมก็ไม่บอก
โหรั่วทุกรูเลย
<laughs> จริงจังไม่จริงโจ้เลย
โอ้โหรั่วทุกรู
ต้องเผาใหม่ละ
น้องไม่มาบอกให้เร็วกว่านี้วะ
วุ่นวายก่อนออกจากเกมใช่ไหมเนี่ย
จริงลุง
น้องบอกช้า
อืม
ขอโทษกู้เรือได้วะเอาเรื่องวะมันยังไหม้อยู่นะ
แล้วไงเราต้องทำไงต่อ
เดี๋ยวเราต้อง
เฮ้ย
ดึงสมอเรือแล้วหันสุดเลย
เอ้า เอ้า
อ่ะ อ้าวอะไรอ่ะ
มันยังไม่จบ
ยังไม่จบ โอเคตามมาละ แต่ลุงพีทีไฟไหม้
โอเคเสร็จแล้ว
ไหนโอเคหมดแล้วเรียบร้อย ไม่มีเสียงละ
โหห่างหมดเลย
เอาขึ้นเลยเหรอโอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ
แล้วนี่มันหันทางไหนอยู่เนี่ย ต้องหันออกขวาไหม
ได้ฮะได้
โอเค
เฮ้ย
เฮ้ย พังงาพังเลย ซ่อมก่อน
อ่ะกลับไปก่อน
ซ่อม
อ่า
ซ่อม
กลับไปก่อน
ซ่อมพังงาก่อน
ผมดูให้
กลับไปเกาะ มันถอยหลังยังไงอ่ะ
อ๋อ
ถอยหลังไม่ได้ดิ
กลับ
ใส่เกียร์
กลับหลังเดียวครับ
ใส่เกียร์
SW SW
ใส่เกียร์ด่วน
ซ่อมพังงาก่อน
ไอ้ แล้วเรือน้อยผมอะ
เรือน้อย
ช่างมันก่อนลุง <laughs> ช่างมันก่อนลุง
<laughs> ห่วงเรือน้อย
ต้องไปหาระเบิดใหม่อีกโอ้
ไหนเกาะไหนอ่ะอ๋อนี่ไงเรือน้อยอยู่ทางขวาเห็นปะ
อยู่ด้านหลังนะครับเกาะหลังเลยอะ
โอเค
SW
โอเค
โหดำปีได้เรือ
<laughs> ย้อมสีให้ skin หน่อย
เราต้องไป SW ใช่ไหม
ใช่
โอเคเกาะข้างหน้าเนาะ
น่าจะใช่นะ
น้ำไม่เห็นขึ้น
เรียบร้อย ไหนใช่ป่ะ
เรือรั่วไหมครับ
โอเคใช่ถูกต้อง
เรือไม่รั่วนะแต่ผม
ไม่เลื่อนไม่เลื่อน
ไม่รั่วไม่รั่ว ผมเติมน้ำในเรือไม่ได้
<laughs>
โอ้โหรอยแผลเต็มเรือเลย
อุตส่าห์อำลากำลังแบบเล่นเพลงสนุกๆเลยตื้อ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 อยู่เลย
อยู่น้องเข้ามาทักอีตะทงเลยเออลืมทง
<laughs> ถ้าไม่ทักก็คือไม่ได้ธงแน่นอน
เออ
พี่ละทงเลยพี่เออลืมกูลืมธง
ร้อยโอเคตรงไป เรียบร้อยหมดแล้ว
อุ้ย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 อย่างไว้อย่างไว้รุ่น คนไว้รุ่นคนไว้รุ่น คนไว้รุ่น
นี่เหรอ
คนไว้เลยคนไว้เลย
คน
เออไว้เสร็จ เจ๊ไอ้เจ๊บ้าได้ทำเรื่องวุ่นๆนั่น
ลุงมามา
ไหนอ่ะ เอ้ยมันลงชื่ออีกไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อลดธงอ๋อโอเค
เสร็จแล้ว
ร้อย
5,000
โอ้5,000
5,000
เราเสียเวลาเพื่อเงิน5,000เหรอนะฮะ
<laughs>
มันคุ้มใช่ไหม